Wow. Wow.
เปา เปา อั่งเปา พอแล้ว อั่งเปา เปา พอแล้วลูก อ้าว มันใหญ่เลย อ้าว อ้าว อั่งเปา
เดินพิการยังไง พิการเดินไง เออเดินได้เนี่ย เอาพิการเดินไง เดินขาปัดดิ เออ อันนี้หมาหรือหมูครับเนี่ย
มาเร็ว ดีใจ เนี่ยที่นี้เข้ามาอยากเห็นแต่ไม่ทันให้เขาดู ไหนโชว์หน่อยดิโชว์ความมึนตัวเองหน่อยดิ เร็วเร็วโชว์หน่อยเร็ว ที่แรกผมเห็นผมคิดว่าจะพามันไปหาหมอด้วยผมเอาไปลงในเพจหมาอย่างเงี้ยมีแต่คนบอกว่าสงสารมันนะเห็นมันพิการ
อั่งเปาเดินได้อ่ะอั่งเปาหลอกลวงเนี่ย วันนี้ไม่เล่นเหรอ ไอ้ทำขาให้ดูหน่อยดิ ไหนทำขาให้ดูหน่อย
ง่วงนอน
เออชื่ออะไรนั่น
ชื่อเปาครับ
เปาเหรอ
เปาชื่ออั่งเปา
ครับอั่งเปา ทำขาให้ดูหน่อยทำยังไง ไหนเดินดิไหนเดินดิ เดินดิ ต้องมาเดินได้นี่ เออ
ตีอยู่แล้วใช่ป่ะพี่
เล่นทุกเช้าเลย
ใช่ ทุกเช้าทุกเย็น
เราสงสัยไหมเวลามันเล่นเนี่ยมันเป็นอะไร
ไม่มีแต่คนบอกว่ามันคันแต่มันไม่ใช่พี่ถ้าคันมันต้องมีผื่นใช่ป่ะอันนี้มันจะเล่นแบบ เหมือนหมาขี้เล่นนะพี่
อ่าฮะ
ใช่ครับ เล่นแบบว่าเล่นบ่อยเลยแหละแต่ตอนนี้ง่วงไม่เล่นหรอกดูตาก็รู้พี่
เล่นเวลาไหนบ้างครับ
จะเล่นเวลาเช้ากับเย็นพี่เช้าเช้าเนี่ยตื่นเช้ามาเขาจะออก ไปขี้ไปเยี่ยวแล้วก็เล่นพี่
อ๋อ แต่ปกติเขาก็เดินได้ปกติ
เดินได้ปกติพี่เดินดูดิก็ดูดิกินก็เก่งดื้อก็ดื้อ ดูดิว่าพี่เหมือนที่ว่าเอ้ยมันเป็นขาปีหรือมันเป็นอะไร
ตอนแรกเราก็นึกว่าพิการ
ใช่ทีแรกผมก็คิดว่ามันพิการนะพี่ตอนที่มันเล่นนะมันก็จะเล่นแบบพออารมณ์ดีปุ๊บมันก็จะลงไปแล้วเนี่ยถูตรงเดินหน้าบ้านนะถูขึ้นถูลงแล้วก็หมอบไปตามพื้น
มันเป็นนานจังมันลักษณะเนี่ยที่เราเห็นเฮ้ย
ประมาณ3 เดือนได้แล้วพี่ที่มันเล่นของมันทุกวันอย่างเงี้ย
อ๋อ3 เดือนแล้ว
ใช่มีแต่คนบอกว่ามันหมอบไอ้นี่เปล่าเหมือนฝึกทหารนะเวลาผมลงเพจไปอะ
อ่าฮะกี่ขวบแล้วพี่ ไอ้นี่
7 เดือน 7-8 เดือนพี่
7-8 เดือนเอง
ได้แต่มันกินเก่งมันกินทั้งนมทั้งข้าวกินทั้งอาหาร
อ๋อ ได้เปล่า ไหนทำให้ดูดิไงหมอบหมอบ
ไม่ทำไอ้ที่นี้เราไม่ทำ ดูตาดิไม่พร้อมจะเล่นหรอกพี่พร้อมที่จะนอน